สวัสดีค่ะ วันนี้แม่แม่สตอรี่มาพร้อมกับกระเป๋าแบกบ้านค่ะ วันนี้จะมารีวิวนะคะ What's in my bag กระเป๋าแม่ค้าอย่างแม่แม่สตอรี่มีอะไรกันบ้างนะคะเดี๋ยวติดตามชมค่ะ มาแล้วนะคะ กระเป๋าแบกบ้านนะคะ ก็คอนเซปต์เดิมค่ะ กระเป๋างานผ้าเหมือนกันนะคะ จะสะพายให้ชมค่ะ วันนี้เราจะมาดูว่ากระเป๋าแบกบ้านของแม่แม่สตอรี่มีอะไรบ้างนะคะ นี่ค่ะ แป๊บนึงนะคะ ก่อนที่จะมาเรื่อง What's in my bag วันนี้วันจันทร์เป็นวันหยุดค่ะ มีทั้งกาแฟและน้ำมะนาวนะคะ คุณใหญ่ๆจัดให้ค่ะ เอ้ยเพื่อนๆค่ะ แบบมันตื่นเลยอะค่ะ นี่นะคะกระเป๋าของแม่แม่สตอรี่นะคะ ใบนี้ก็คือเป็นงานผ้าเหมือนกันที่ชอบก็คือ นี่เลยค่ะ มันจะดีไซน์เก๋ นี่ค่ะ ตัวปิดเนี่ยมันสวยมากเลย ก็เลยจัดมานะคะ แล้วก็ดูในกระเป๋าของแม่แม่สตอรี่วันนี้จะทีละอย่างหมดกระเป๋าเลยค่ะ กระเป๋าแบกบ้านใบนี้จะมาให้ดูทีละอย่างเลยว่ากระเป๋าแม่ค้าเนี่ยที่ชอบขายกระเป๋าเนี่ยงานผ้าเนี่ยแบกอะไรไปบ้างนะคะ ไม่ได้เจอกันนานนะคะ วันนี้เพิ่งจะเสียงดี เสียงเซ็กซี่ อย่างแรกเลยที่เราไปเป็นแม่ค้านะคะ อย่างแรกเลยที่ลืมไม่ได้ก็คือ power bank ถุงใส่ power bank นี่ค่ะ ก็คือเราจะไปชาร์จแบตชาร์จ โทรศัพท์พัดลมอะไรก็ว่าไปนะคะ คนอย่างอิ๋วสตอรี่ต้องมี 2 อันค่ะ อันเดียวไม่พอค่ะ แล้วก็ต้องเป็นสีชมพูด้วยนะคะ เพื่อนๆค่ะรุ่นนี้นะคะ confirm เลยว่าดีมากๆ เนี่ยค่ะ ชาร์จหลายรอบมากเลยนะคะ รุ่นนี้ไปจัดการดูได้เลยนะคะ นะคะ ชอบสีชมพูแล้วก็สีฟ้าค่ะ นะคะ ก็ power bank อันนี้ก็กระเป๋าร้านตัวเองเหมือนกัน นี่ใส่ไป power bank นะคะ1ชุด นี่นะคะต่อไป นี่ก็พัดลม ก็รีวิวการขายเช่นกันนะคะก็ตะกี้ power bank แล้วใช่ไหมคะนี่กับพัดลมของมูจินะคะ เขาบอกว่าดีอีกเช่นเคย ไม่มีอะไรไม่ดีเลยนะคะของที่ซื้อมาเพราะว่า ไปทดลองดูแล้วไปถามเพื่อนๆดูแล้วว่าอันนี้ confirm ที่สุดแล้วก็ดีที่สุดนะคะปรับได้4ระดับ ได้3ระดับนะคะแล้วก็พอดีด้วยนี่ ตัวนี้เพื่อนๆไปจัดการได้เลย กว่าจะซื้อตัวนี้ได้นะคะไปสอบถามเยอะมากว่าพัดลมดีไหมชาร์จอยู่ได้นานไหมมูจินะคะ ไปจัดการได้เลย ต่อไป ชีวิตแม่ค้า พ็อปมันเยอะเหลือเกินนะคะกระติกน้ำ อย่าถามว่าซื้อที่ไหน อันนี้ของพระราชทานมาจากลูกสาวนะคะแล้วก็ สมุดบัญชีค่ะเป็นไงคะ นี่สมุดบัญชีนะคะก็จะเขียนเลยว่าเดือนเนี้ยมีรายจ่ายอะไรบ้างรายรับรายจ่ายนะคะก็จดไว้ทุกวันนะคะ โอ้ล่าสุดไม่อยากจะบอกเลย เมื่อวันศุกร์ที่แล้วนะคะ ให้ดูค่ะว่าขายดีไหม สมุดนะคะกระเป๋าใบนี้ กระเป๋าแบกบ้าน ต่อไป กระเป๋าสตางค์ บอกแล้ว1ใบไม่พอก็ต้อง2นะคะกระเป๋าใส่แบงก์กระเป๋าใส่เศษตังค์ อันนี้ก็สัมภาระกระเป๋าอีกเช่นเคยเยอะมากมีแว่นตา มี เดินเยอะช่วงนี้หัวเข่าใช้งานหนัก นี่นะคะยาทงยาทา มีหมดนะคะกระเป๋าใบนี้ กระเป๋าเครื่องสำอาง นี่ดู เป็นไงคะแม่ค้าขายกระเป๋าก็ต้องมีกระเป๋าเยอะนะคะ แล้วก็ ครีมกันแดดครีมกันแดด ยาพาราแว่นตา สเปรย์น้ำหอมอันนี้ก็ดีเช่นกันนะคะ สดชื่นเลย bright เลยนะคะ แล้วก็หวี อันไหนๆก็น่าจะแต่งผมหน่อย ช่วงนี้ตัดผมสั้นแล้วก็สบายมากเลยค่ะเพื่อนๆ เป็นอะไรที่แบบตื่นนอนมาไม่ต้องอะไรมากนะคะ อาบน้ำปุ๊บไปได้เลย เราต้องการใช้ความเร็วเช็ดชู่เดี๋ยวเป็นเช็ดชู่รุ่นนี้อยู่นะคะ พอจิกที่บ้านมา แล้วก็ อันนี้น้ำหอม ได้ birthday มาจากน้องสาวนะคะน้องสาวให้มา แล้วก็พี่สาวพี่จีน่าให้พัดลมมาหนึ่งเครื่อง แล้วก็เพื่อนเพื่อนหญิงให้ลิปสติกที่ไปอิตาลีมาหนึ่งอันนะคะ แล้วก็นี่น้ำหอมจากน้องสาวนะคะ อันนี้ก็ได้มาของฟรีอีกเช่นเคยนะคะ นี่นะคะกระเป๋าของแม่แม่สตอรี่ แล้วก็ขายกระเป๋าด้วย แล้วก็ใช้กระเป๋างานผ้าด้วยนะคะเพื่อนๆนี่แล้วงานกระเป๋าช่วงนี้นะคะ ก็จะมีรุ่นใหม่มาเรื่อยๆ อย่างเช่นรุ่นเมื่อคืนที่รีวิวไปนะคะ ก็จะเป็นกระเป๋าทรงเรสนี่ค่ะ รุ่นนี้ยังไม่ตกเทรนเลยนะคะเพื่อนๆ เป็นใบจิ๋วแต่แจ๋วนะคะ เพื่อนๆคนไหนสนใจก็ทักได้เลยนะคะ ที่เห็นแม่ค้าถือก็คือรุ่นนี้นะคะเพื่อนๆ เมื่อคืนนี้ก็มีคนทักมาถามว่าสินค้ามีกี่สีมีสีเดียวนะคะ แล้วก็ขนาดประมาณนี้เลยมีรุ่นเดียวด้วยนะคะ ไม่มีรุ่นใหญ่ไม่มีรุ่นเล็กเอ้ยไม่มีรุ่นใหญ่มีแต่รุ่นเล็กนะคะ เพื่อนๆคนไหนสนใจได้เลยเนื้อผ้าดีนะคะ เป็นงานผ้าทอค่ะ นี่แหละค่ะที่มารีวิวกระเป๋าของแม่ค้านะคะ What in my bag ก็คือจะมารีวิวใบนี้ด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ ตอนนี้กระเป๋าร้านเราเยอะมากเลยค่ะ ก็เดี๋ยวจะเสนอเป็นรุ่นต่อรุ่นนะคะ แล้วก็รุ่นนี้มีกี่สีขนาดเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวแม่แม่สตอรี่ก็จะมารีวิวให้นะคะ ช่วงนี้ว่างแล้วค่ะนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ก็จะหยุดเรื่องเที่ยวก่อนนะคะทำมาหาเที่ยวหยุดก่อนนะคะ ตอนนี้ก็ทำมาหาซื้อของที่อยากได้ก่อนนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่นะคะแม่แม่สตอรี่นะคะ เพื่อนหญิงว่างหรือยังมาได้แล้วมาเที่ยวกันเร็ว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 สวัสดีค่ะ